สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับสมาชิกพี่น้องทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับผมมาพบกับมาพบกับแนวทางลาวประตูชัยแล้วก็ลาวสันติภาพประชาชนลาวแล้วก็ลาว extra นะครับสี่ลาวเช้านะครับเป็นสี่ลาวเช้านะครับท่านใดชื่นชอบยังไงลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่สำหรับแนวทางเช้าวันที่แปดนะครับพี่ๆมาไปแค่ตัวเด่นในรอบเดียวเองนะครับก็คือในรอบ ในรอบประประชาชนลาวนะครับเนาะเพราะว่า เมื่อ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 เช้า วันที่แปดเนี่ยแนวทางสลับกันเยอะมากเลยนะครับแนวทางสลับกันส่วนมากจะเป็นออกสลับกันนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกนะครับเนาะวันไหนมาก็ปังๆวันไหนไม่มาก็หลุดยาวเลยนะครับผม สำหรับแนวทางในลาวเช้านะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผมก็ รอบแรกของเรานะครับลาวประตูชัยผมให้เด่นหนึ่งกับเจ็ดนะครับพี่รูดไปที่เจ็ดนะครับผม ตัวเน้นนะครับผมเจ็ดแปด เจ็ดสองแล้วก็หนึ่งแปดนะครับ หนึ่งเจ็ดเนาะ หนึ่งกับเจ็ดตัวเน้นหนึ่งแปด เจ็ดแปด เจ็ดสองนะครับ ส่วนลาวสันติภาพนะครับลาวสันติภาพให้สองกับแปด รูดแปดนะครับตัวเน้นแปดหนึ่ง แปดศูนย์นะครับ แล้วก็สองหนึ่งนะครับพี่ๆก็ประมาณนี้นะครับลาวประตูชัยแล้วก็ลาวสันติภาพนะครับตีห้าสี่สิบห้ากับหกโมงสี่สิบห้านะครับท่านใดชื่นชอบเนาะลาวเช้าแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม ส่วนนะครับอีกหน้านะครับอีกหน้าจะเป็น ประชาชนลาวแล้วก็ลาว extra นะครับ ลาว extra นี่ก็ ล็อกเกือบทุกวันนะครับพี่ๆเนาะ ล็อกแนวทางก็คือว่าเขาจะออกตัวเลขบนล่างตลอดเลยนะครับเขาจะออกตัวเลขบนล่างตลอดเลยนะครับถ้ามา แนวทางเราก็ดีไปไม่มาก็คือหลุดยาวนะครับเพราะว่า เท่าที่ผมสังเกตนะครับถ้าเกิดวันไหนที่ไม่เลยเวลาหรือว่าเวลาเป๊ะๆเนี่ย แนวทางเนี่ยจะมาอยู่นะครับพอพอเลยเวลาไปนิดเดียวนะครับทำใจเลยนะครับพี่ๆเนาะก็ อย่างที่บอกนะครับเราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าแนวทางเขาจะออกตัวไหนนะครับพี่ๆเนาะขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับคนที่เขาหมุนตัวเลขนะครับสลับลาว extra นะครับพี่เนาะ อาจจะไม่เหมือนแนวทางอื่นๆนะครับ สำหรับประชาชนลาวนะครับผมให้ไปที่เด่นที่สี่ รุ่นที่สี่นะครับ ตัวเน้นสี่เก้า สี่ศูนย์นะครับแล้วก็แปดเก้านะครับ อันนี้ประชาชนลาวนะครับ ส่วนลาว extra นะครับผมให้สามกับเก้านะครับ ตัวเน้นเก้าแปด เก้าสี่แล้วก็ สามสี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับสี่ลาวเช้าเนาะประชาชนลาวลาว extra นะครับแล้วก็ลาวสันติภาพลาวประตูชัยนะครับท่านใดชื่นชอบก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับขอให้พี่ๆสมาชิกโชคดีกันทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ